สวัสดีครับพี่น้องพี่น้องทุกคนนะครับเนาะมาอีกแล้วครับมื้อนี้พาพี่น้องมาหวานแหหมายคลองติดถนนอีกแล้วครับพี่น้อง หมู่นี้มันมีปลาเนาะ มันมีปลาเคยหมานหมู่นี้ก็มาหมู่นี้แล้วพี่น้องไปลุ้นน้ำกันเลยครับว่ามื้อนี้มันสิพ่อมีโตได้ไปกินแรงมั้งนะครับเนาะไปครับ ครับ บานแรกก็สิว่านความ แหนหมู่นี้เบิ่งเนาะครับเพราะว่ามันมีปลาขุดอยู่ในนี่อยู่เมื่อกี้นี่เนาะที่มาหอดเนาะ พอท่านได้จอบครับพี่น้องมันฮ้อนตอนนี้กันก็บ่ายประมาณบ่ายสองกว่าๆนี่นะครับ เดี๋ยววานบานแรกเรามาลุ้นน้ำกันเลยครับพี่น้อง โอ้ปลาหน่อยแลนสวดซาดสวดซาดด้วยพี่น้อง มาแล้วครับแต้มแรกนี่ ปลาปลาสอยเนาะพี่น้องนี่เนาะ มามันมันครับ โอ้ โอ้ปลาตะกับพี่น้องแทงมือ พันแหพร้อมเด้ปลาตะกับนี่ไปใส่เอาละ ไม่ก็ไร หินก็ไร ปลากับ ซุ่นอยู่ครับซุ่นหลายตัวอยู่แต่มันเป็นปลาหน่อยเนาะแต่ได้ซุ่นปลาใหญ่ด้วยครับ นี่ครับ ปลาสอยตัวงามนะครับ ตัวหนึ่ง หลักนี่กับปักบอยู่ นี่ครับ ปลาสอยอีกตัวหนึ่งครับ คือปลาขี้ขมนะครับนี่ เขามีตัวอยู่นะครับรุ่นกันนี่ครับพันแต่พอท่านได้พอปลาใหญ่นะครับ นี่ครับอีกแต้มหนึ่งปลาซอย เอาเบิ้ลเหรอครับว่าต้องถือแห หาปลาไปเฮ็ดกับเขาเนาะ มันแหลนอยู่ในแหหลายอยู่ครับ ตรงนี้มันเป็นซอกหินเนาะ เดี๋ยว แหเขาไปในซอกหินก่อนเดี๋ยวปลามันออก สู้หลายอยู่ครับสู้หลายอยู่ เดี๋ยวไล่เบิ้งปลาใหญ่ก่อนนะพี่น้องทำลูกมีปลาใหญ่กะเดี๋ยวค่อยไปจ่อบอนเอาเนาะบัดนี้ เดี๋ยวไทยต้องมีแหละครับทำลูกมีปลาใหญ่ โอ้พี่น้อง นี่งุ้มแหเนาะอยู่ไอ้ข้างๆเงือบหิน ตำปลาใหญ่ครับบ่รู้ว่าปลาหยังเนาะ เดี๋ยวลองไล่เบิ่งดีๆก่อนครับ อุ้ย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  อุ้ย ปลาคอครับพี่น้องพอแล้ว มันมาสุกอยู่เงือบหินนี่เนาะ น้ำไม่ได้เลิกเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาคอเนาะ โอ้แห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 ขาดแหขาด อือ อือนี่ครับ ปลาคอตัวเต้าเติบอยู่ตัวเท้าเติบอยู่ เป็นไรครับให้เติบ นี่ครับโอ้หมานหมานนะพี่น้อง เดี๋ยวมันหมานก่อน เรียบร้อยครับเขาถุงไม้แล้วมันมันมันครับ เดี๋ยวไปลุ้นต่อครับ จอบโดนเลยพี่น้องต้นสีมือแล้วเนาะ ปลาขึ้น ไม่รู้ว่าปลายังดอกเดี๋ยวว่านที่นี่เรากลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่อยู่บ้านทำกันเนาะ เดี๋ยวเบิ่งที่นี่ก่อนห่าวเลยครับ ได้ปลาขาวตัวเดียวครับโอเคครับเดี๋ยวไปแกะแหเราก็ไปสรุปผลงานอยู่บ้านทำกันนะครับ ครับพี่น้องนี่ก็เป็นผลงานของมื้อนี้เนาะ ได้ว่านแหสามเทื่อหนึงพี่น้องนี่ครับได้ปลาคอตอนว่านซุ่มเนาะกับปลาหน่อยหลายเติบครับ ก็ปลาหน่อยประมาณกิโลหนึ่งอยู่มั่งนี่ครับปลาน้อยๆนี่ปลาสอยปลาขาวปลาตะกับหมอตะกับนี่เนาะครับเนาะหรือปลากานี่เนาะปลาคอกับโตใหญ่เติบอยู่พี่น้องนี่ นั่นแหละครับผลงานมื้อนี้ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ถือว่าพอได้กินอยู่แล้วเนาะได้ว่านแหสามเทื่อพี่น้องบ่แม่นบ่บ่แม่นบ่มีปลาเด้ครับเด็กน้อยมันมาเล่นน้ำ ผมก็นั่งเบิ่งล่อปลาขึ้นอยู่ตั้งโดนเนาะเด็กน้อยก็มาเล่นน้ำก็เลยเออ ก็เลยล่อนั่งนั่งเบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำแล้วจนมันขึ้นกลับบ้านเนาะจนค่อยได้ว่านแหอีกเนาะครับก็พอได้กินอยู่ครับถือว่าบ่ได้หลายก็แต่ว่าก็ ถือว่านั่นแหละครับหาอยู่หากินกับแบบนี้เนาะ มาแน่บ่มาแน่เป็นเรื่องธรรมชาติครับจะได้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเลยครับผมเราจะคอยพอกันไม่คลิปหน้าด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับ มื้อนี้กับพ่อมีโตได้กิน กับข้าวแรกอยู่ครับพี่น้องครับไปแล้วครับฝากติดตามคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ